ทุกคนมื้อนี้หด ฉีดน้ำเบี้ยหมากพริกนะคะ เบิ่งค่ะกำลังงาม เดือนหน้านะคะ เดือนพฤษภามิถุนา จั่งค่อยจะเอาไปลงดิน มื้อนี้บรรยากาศข้างนอก 11 องศา แต่ว่าบ่มีแดด เมื่อวานนี้มีแดดอยู่ 10 องศาค่ะ ค่ะ มีหลายคนถามว่าดอกกล้วยไม้น่ะใส่ปุ๋ยหยังว่าซั่นค่ะ รดน้ำนะคะทุกคน แต่ว่า โดนๆจั่งค่อยเอาน้ำตาลผสมน้ำมาฉีดรากนะคะ แต่เดี๋ยวนี้บ่ค่อยทำแล้วล่ะค่ะทุกคน แต่ก่อนก็ 2 เดือน 3 เดือนก็จะฉีดเทื่อนึงนะคะ ฝั่งทางนี้ก็ มีอยู่ 3 ต้นนะคะ อันนี้นะยังบ่เป็นดอกนะคะ แต่ว่าเบิ่งอันนี้ค่ะทุกคนดอกสวยมากเลยเนี่ย กล้วยไม้นะคะ ต้นนี้ก็ต้นเล็กนะคะทุกคน นั่นแหละ บรรยากาศเย็นสวยๆข้างนอกนะคะ ได้ยินเสียงนกร้องจิบๆก็สดชื่นกันนะคะ เพื่อนนะคะทุกคน แดดอ่อนๆนะคะ เอาขนมปังกับเปลือกหมากแตงไปให้ไก่นะคะ อ้าว น้องกายเป็นยังไง มาอีแม่เอาขนมปังมาให้ คือทรงจื้นแท้ บางหังวานนี่ฝนตกเมื่อวานยามมื้อเช้า โอ้บ่แม่นมื้อวันศุกร์นะคะทุกคนยามมื้อเช้าเอา <laughs> เด็กใหม่สอง โตนั่นน่ะคือบ่ออกมากินขนมปัง เด็กใหม่ เด็กใหม่บ่กล้าออกไป นี่ค่ะทุกคนไก่ดำที่ไปเอาเมื่อนั้นนะคะ เขาไปนอนหันออกไปกินขนมปังน้ำเอื้อยน้ำอ้ายเพิ่นไป ไปหน่วยเดียว <laughs> ไก่บ่ไข่ช่วงนี้ เราออกมาชม บ้านเพื่อนบ้านกันนะคะ อาทิตย์ที่แล้วน่ะ เพื่อนบ้านเราจ้าง คนโปแลนด์มาทำสวนให้นะคะสองคน นะคะ ทุกคนแบบว่ามาจัดระเบียบนะคะ เพราะว่าเราน่ะเฮ็ดคนเดียวนะเราคงจะเมื่อย เราก็เลยจ้าง แล้วก็จ้างทุกปีนั่นแหละค่ะ เพราะว่าเราจ้างคนน่ะโปแลนด์ แล้วที่นี่ เราจ้างแบบเป็นเงินดำนะคะ ทุกคนเป็นเงินสด เลยถูกนะคะ นั่นแหละ ทุกคน เราปิดประตู นั่นแหละค่ะคงเข้าไปบ่ได้ <laughs> นะคะ แต่ก่อนน่ะเราบ่ปิดนะคะทุกคน เดี๋ยวนี้น่ะเราปิด ไปเฮาย่างไปชมป่ากันนะคะ น้องไก่อีแม่น่ะไปชมป่ากันเด้อ นั่นแหละ เบิ่งด้วยค่ะ ฟังเสียงนกสดชื่นบ่คะทุกคน สดชื่นอีหลีเด้ ค่ะ นะคะบ้านน้อยของข่อยกับพ่อใหญ่ค่ะ ตอนแรกพ่อใหญ่ว่าจะตัดต้นสนต้นนั้นออกอะค่ะทุกคนบัดนี้ แล้วว่าหน้าร้อนมาเดือนกรกฎาสิงหานะบ่มีฮ่ม นะคะแล้วก็เลยจ่งไว้ <laughs> ก็เลยบ่ตัด นี่แหละค่ะบ้านป่าชนบทนะคะบ้านนอกอีหลีค่ะ เงียบแต่มื้อนี้นะบรรยากาศดีมากเลย11องศานี่คือ แบบดีสุดๆเลยล่ะค่ะ แต่ว่ามื้อนี้บ่มีแดดแฮงนะคะทุกคนแดดอ่อน ทุกคนบ้านเฮาน่ะอากาศร้อนคักร้อนแน่อย่าลืมน่ะทาครีมกันแดดป้องกันฝ้าแล้วก็กางร่มนะคะทุกคน แล้วก็อย่าพยายามออกแดดนะคะ เพราะว่าปีที่แล้วนะข่อยกลับบ้านเดือนเมษาข่อยเป็นลม3เทื่อหน้ามืดเลยค่ะทุกคนหน้ามืดตอนขี่จักรยานจนพาจักรยานล้มนะคะ นั่นแหละ ข่อยรู้ว่า แดดร้อนๆขนาดนั้นนะคะ40องศา42องศานี่ถือว่าร้อนมากนะคะทุกคนแต่ขนาดอยู่สวีเดนน่ะ27 28องศา ก็ร้อนสุดๆเลยนะคะ นั่นแหละ นี่แหละค่ะ ป่าที่ข่อยเที่ยวมา เก็บเห็ดนะคะแต่ ที่ข่อยเคยเว้าทุกคนฟังล่ะว่าเขามาตัดป่า จนว่าจะเป็นป่าโล้นแล้วแต่ว่าเขาก็ปลูกอยู่นะคะแต่ต้องใช้เวลา30-40ปีกว่าต้นไม้จะใหญ่นะคะทุกคน แล้วข่อยก็เลยบ่มีเห็ดเก็บนะคะ ถ้าจะเก็บเห็ดก็เก็บได้แต่พอกินซื่อๆ ตามจริงแล้วแม่นหลายก็บ่มีคนซื้อดอกค่ะ แม่นเอาไปขายก็บ่มีคนซื้อแถวนี้นะ เขาบ่ค่อยซื้อเห็ดนะคะทุกคน นั่นแหละ แต่ว่าอยู่หม่องอื่นน่ะ เขาก็จะมีโรงงานอยู่ทางภาคเหนือ ก็จะมีโรงงานรับซื้อเห็ดนะคะ แต่อยู่นี่นะ เขาน่ะบ่ค่อยซื้อ คันซื้อเขาก็จะไปซื้อในห้าง อยู่ในห้างก็แพงนะคะ เป็นเห็ดมันปูนะคะทุกคน นั่นแหละ ฟังเสียงนกเสียงกาไปนะคะ สดชื่น แต่สมัยข้อยมาอยู่ใหม่ๆ ทุกคน ป่านี่น่ะ สงบคัก แทบจะบ่มีคนน่ะ เข้ามาย่างเลยนะคะ มีแต่ข้อยกับพ่อใหญ่ล่ะ เข้ามาย่างเล่น ตั้งแต่มีสงครามอิหยังที่คนอพยพมา มีครอบครัวสามสี่ครอบครัวที่เขามาซื้อบ้านอยู่แถวในป่าในเลาะนี่นะคะ ทุกคน เขามาย่าง แล้วทีนี้ข้อยก็ย้านนะคะ เพราะว่ามีครั้งหนึ่งที่ข้อยเก็บเห็ด แล้วเขาขี่รถจักรยานมานั่นแหละค่ะทุกคน โอ้ย ข้อยสั่นว่าซั่น ข้อยตกใจผู้ชายนั่นแหมทุกคน โดยที่เฮาบ่รู้จักเขานะคะ ข้อยลี้อยู่ในอันโหด <laughs> ในโขดหิน <laughs> นั่นแหละ นั่นแหละค่ะทุกคน เบิ่งเหลียวไปทางโน้นนะ ก็จะเป็นป่าหัวโล้นแล้วนะคะ นั่นแหละ ข้อยก็จะบ่มีป่าเก็บเห็ด นี่แหละค่ะ เสียงธรรมชาตินะคะ นกออกหากิน ทุกคน ข้อยจะให้เบิ่งรอยเชื้อโรค <laughs> นี่แหละค่ะ มันก็เซาคันแล้วล่ะค่ะ แต่ว่ารอยมันน่ะก็ยังอันนี้อยู่นะคะ มื้อวานนี่แหละ พ่อใหญ่ว่า เอ้า มันคือเต้นจ้ำมาอยู่นี่ว่าซั่น แต่ว่าข้อยก็บ่คันเด้อค่ะทุกคน แล้วข้อยก็ทาครีมไว้ ย้านเป็นเชื้อไวรัส ย้านเป็นเชื้อแบคทีเรียที่อันตรายนะคะ นั่นแหละ ช่วงเดือนมีนาที่ผ่านมา พ่อใหญ่ฝรั่งก็เที่ยวไปหาหมอเกี่ยวกับหัวเข่านะคะ แล้วก็ไปเช็คเลือด ไปตรวจสุขภาพ ก็ค่าใช้จ่ายก็หลายนะคะทุกคน ค่าหาหมอก็ครั้งละ 200 ค่าน้ำมูกน้ำมันแต่ละครั้งก็ 300 นะคะ แล้วข้อยก็ไปนะคะ สรุปแล้วเดือนบางหั้นน่ะ ไปหาหมอสี่เทื่อนะคะทุกคน สี่ครั้ง ครั้งละตีไป ถ้าแต่ค่าน้ำมันกับค่าหาหมอซื่อๆ น่ะก็ 2,000 นะคะ สี่ครั้ง แล้วก็ต้องซื้อยาเองอีกต่างหากนะคะ มีหลายคนนะคะว่าอยู่ประเทศสวีเดนค่ารักษาพยาบาลฟรี คือสิได้เสียเงินจั่งซี้นะคะทุกคน ข้อยไปหาหมอข้อยบ่เคยได้ฟรีจักเทื่อ ได้ฟรีตั้งแต่ไปตรวจมะเร็งปากมดลูกกับเต้านมนะคะ อันอื่นก็ต้องเสียเงินค่าหาหมอนะคะ แล้วก็ถ้าหมอบอกว่าเราต้องกินยา เพิ่นก็เขียนใบสั่งยาให้เรา เราก็ไปซื้อเอง ซึ่งข้อยคิดว่ามันบ่แม่น มันบ่ฟรีนะคะทุกคนนั่นแหละ แต่ว่าถ้าเราได้นอนโรงพยาบาลรักษา นอนโรงพยาบาลนะอาจจะฟรีนะคะ แต่ก็มีค่าใช้จ่ายเป็นค่าอาหาร ค่าห้องจั่งซี้นะคะ ข้อยก็ถือว่าบ่ฟรีคือกันค่ะทุกคน เพราะว่า 2 ปีที่แล้วที่พ่อใหญ่ป่วยแล้วก็ไปนอนโรงพยาบาล ก็ได้เสียค่าส่วนต่างนะคะ ตั้ง 4,000 กว่านะคะทุกคน นั่นแหละ ข้อยเลยถือว่าบ่แม่นฟรี ถึงเราจะเสียภาษี 30-35% เราก็ได้เสียเงินคือเก่านะคะ นั่นล่ะค่ะ ข้อยก็เลยอยากเว้าให้ทุกคนฟัง แชร์ประสบการณ์นะคะว่าบ่มีของฟรีในโลกนี้ค่ะทุกคน ข้อยขอบอกเลยว่าบ่ฟรีคือจั่งทุกคนเข้าใจ บ้านเฮาน่ะมีบัตร 30 บาท ถ้าเฮาได้นอนโรงพยาบาลก็ถือว่าได้เสียเงิน 30 บาทแม่นบ่คะทุกคน แต่อยู่นี่แม้นเฮาจะรักษาโรค เฮาก็ได้เสียเงินค่าห้อง ค่าอาหารเช้าคือเก่า ค่าอาหารนะคะ พ่อใหญ่ฝรั่งจ่ายมื้อละ 100 กว่านะคะตอนที่ลาวนอนโรงพยาบาล นั่นแหละ แล้วก็ส่วนต่างอย่างอื่นอีก รวมแล้วก็อยู่ 4,800 นี่แหละค่ะ คันข้อยจำบ่ผิด ข้อยเคยแชร์ให้ทุกคนฟังนะคะ ช่วงที่พ่อใหญ่ฝรั่งนอนโรงพยาบาล นี่แหละค่ะ ค่ะทุกคน หม่องนี้มันก็จะเป็นธารน้ำ ธารน้ำที่ข้อยมานั่งเล่นประจำสมัยก่อนนะคะ เบิ่งค่ะ ฝนตก 2-3 มื้อคืนหลังนะ น้ำล้นทะลักออกมาเลย นี่แหละค่ะ ป่าโล้นๆ เนี่ยก็จะบ่มีเห็ดให้เก็บนะคะ นี่แหละค่ะ ธารน้ำที่ข้อยมานั่งประจำตั้งแต่สมัยที่ข้อยกับพ่อใหญ่ทะเลาะกันบ่อยๆ <laughs> ล่ะค่ะ พาทุกคนมาชมบรรยากาศในป่าซื่อๆ นะคะ <laughs> เฮาย่างกลับนะคะทุกคน นั่นแหละ บรรยากาศดีดี พ่อใหญ่ฝรั่งลาวก็เป็นอาการเมื่อยๆ เพลียๆ นะคะ สงสัยยารัดลาวนะคะ ยากลุ่มลาวนั่นแหละ ไปค่ะ เฮากลับบ้านกันนะคะ เมื่อคืนนี่รอบดึกข้อยมาตำบักแตงกินกับปลาแซลมอนนะคะทุกคน แบบว่าจัดจ้านเลย ตำเผ็ดเลยนะคะ ทุกคน ข่อยมีเรื่องขอร้องทุกคนนะคะ ตอนนี้นะ ข่อยนะพยายามที่จะไปทำคลิปลงคลิปด้วยช่องอันต่อๆ นะคะ TikTok นะคะ แล้วตอนนี้ข่อยมีผู้ติดตามอยู่ 60 กว่าคนนี่แหละค่ะทุกคน เพราะว่าข่อยอยากให้ครบ 1,000 คน ข่อยอยากที่จะไปขายของนะคะ แบบว่ามีคนที่อยากให้ข่อยรีวิวสินค้า แล้วก็โฆษณาขายของให้นะคะ แล้วแต่ว่าข่อยมีผู้ติดตามบ่ถึง 1,000 นะคะทุกคน ก็เลยไลฟ์สดบ่ได้นะคะ นั่นแหละ ข่อยเลยอยากที่จะขอ <laughs> ความเห็นอกเห็นใจจาก FC นะคะ ท่านใดที่เข้าไปเบิ่ง TikTok นะคะ ก็กดติดตามให้แน่นะคะทุกคน ขอขอบคุณมาก่อนล่วงหน้านะคะ <laughs> นั่นแหละ เพราะว่าถ้าข่อยมีคนติดตามถึง 1,000 ข่อยก็จะไลฟ์สดขายของนำนะคะ เพราะว่าช่วงนี้นะเพจ Facebook กับ YouTube ก็บ่ได้มีรายได้เลยนะคะทุกคน เพจ Facebook 2 เดือนแล้วนะคะ ที่ข่อยบ่ได้เงินนะคะ ช่อง YouTube ก็ได้นิดหน่อยนะคะ นั่นแหละ เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าบ่มีคนเบิ่งนะคะ พอบ่มีคนเบิ่ง เฮาก็บ่มียอดวิวนะคะทุกคน นั่นแหละ ข่อยก็เลยคิดว่าอยากที่จะไปขายของทางช่อง TikTok นะคะ นั่นแหละ ถ้าผู้ใดเห็นก็กดติดตามให้แน่เด้อค่ะ ข่อยจะไปโฆษณารีวิวขายของนะคะ มีคนติดต่อมาเยอะเหมือนกันนะคะทุกคน แต่ว่าเป็นสินค้าของทางเมืองไทยนั่นแหละค่ะ นั่นแหละ <laughs> นะคะทุกคน ขอบคุณล่วงหน้านะคะ ค่ะทุกคนคะ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ คลิปนี้ก็พาทุกคนนะมาชมบรรยากาศป่าหลังบ้านนะคะ อากาศดีสดชื่น ไร้มลพิษนะคะทุกคนนะคะ เอาไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะคะ ก่อนจะจากกันขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย